กิจกรรมวันอาทิตย์ที่ผ่านมาบอกเลยว่าเลิศมากจ้ะ เรารวมตัวแทนจำหน่ายของเรานะคะ เพื่อมาอัปเดต upskill นะคะ เทคนิคการสอนถ่ายรูป การสอนทำคอนเทนต์ การสอนทำวิดีโอ เพื่อที่จะนำไปปักตะกร้าบน Affiliate ในแพลตฟอร์มต่างๆ นั่นเอง วันนี้นะคะเราจะมาถ่ายตั้งฝึกเซลฟี่ในกรณีที่ไม่มีคนถ่ายรูปให้ค่ะ ว่าถ่ายยังไงจะให้สวยและที่สำคัญนะคะ ถ้าถ่ายรูปนางแบบ ถ่ายกล้อง iPhone ถ่ายกล้อง Oppo นะคะทำยังไงจะได้ภาพสวยเซตสวย เราจะใช้ในทุกๆ แพลตฟอร์มที่เราทำการตลาดออนไลน์นะคะ วันนี้เราก็จะมาเช็ควิดีโอค่ะว่าเราถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นยังไง ถ้ายังไม่ได้นะคะ เราจะฝึกให้ทีมงานเราทำใหม่เลยค่ะ ทุกคนก็จะได้ไอเดียสนุกสนานนะคะ ฝึกทำคลิปกันไปรัวๆ 5 คลิป 10 คลิป ตอนแรกก็ดูยากนะคะ แต่ตอนนี้ถ่ายแล้วไม่อยากหยุดกำลังฟินๆเลยค่ะ คอนเทนต์กำลังน่ารักเลย ใครที่อยากได้โมเมนต์ดีๆ ทีมงานดูแลดีๆ อยากทำคลิปปักตะกร้าบน Affiliate แบบเรา อย่าลืมนะคะ เม้นมาเลยจ้า สนใจเป็นตัวแทนจำหน่าย